ครับผม สวัสดีอีกแล้ว ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับที่ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ เป็นแนวทาง สิบหก พฤศจิกายนนะก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะ เราก็ไปชมกันใบนี้คู่ตุ๊ด ท่านผู้ชม คู่ตุ๊ดนะท่านสองตัว ส่วนนี้ก็เป็น อดีตนะ ส่วนนี้ก็เป็นอดีต อดีตก็สรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับก็ แบ่งปัน สองสามนะท่านสองสามนะ แล้วก็แบ่งปันชุดเดียวสองสามศูนย์สองสามศูนย์นะ สองสามหนึ่งสองสามสองสองสามสามสองสามสี่สองสามห้า สองสามหกสองสามเจ็ดสองสามแปดสองสามเก้านะ แบ่งปันสิบชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆเลยข้อมูล ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ เอ็กซ์ เจ สิบ หน่วยล่าง แบบ สามตัวท่านผู้ชม ในทันที่แล้วท่านก็ แบ่งปันสามเก้าศูนย์ผ่าน ผ่านสาม ผ่านสาม แล้วท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน แปดสี่ห้า แปดสี่ห้านะ แบ่งปันแปดสี่ห้า เอ็กซ์ เจ นะ เอ็กซ์ เจ เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้แบ่งปันแนวทาง วิ่งแบบสามตัวรอสนอ แบ่งปันสองสี่ห้า สองสี่ห้านะ ชอบสองห้า ท่านก็แบ่งปัน สามตัวชอบสองตัว ก็ขอบคุณมากจริงๆท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วผ่านมาแล้วก็ อย่าลืมนะ เป็นกำลังใจกำลังเจอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านผู้ชม ท่านใบพีสามตัวเบ่งปันทานสิบหน่วยล่าง ใบนี้ซึ่งเป็นแนวทางที่แล้วนะ เบ่งปันหกตัว สรุปแล้วผ่านหนึ่งตัวนะผ่านสาม ผ่านสามนะเบ่งปันศูนย์หนึ่งสามสี่หกเก้านะ ก็ผ่านสาม ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็แบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน สอง สาม สี่ ห้า หก แปด สอง สาม สี่ ห้า หก แปดนะท่านผู้ชม Byppp สามตัว เจ้าของแนวทาง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะ ห้า หก แปดนะ แบ่งปันหกตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับผมเทพชายนะเทพชาย แบ่งปันแนวทาน แบ่งปันแนวทาน ล่างชูนล่างชูน ชุดสองชุดหนึ่ง ชุดสองชุดหนึ่ง ในทันใหม่นี้ครับผมชูนห้าชูนแปด จับคู่ จับคู่หนึ่งห้าหนึ่งแปด นะ ชูนห้าชูนแปด แล้วก็จับคู่หนึ่งห้าหนึ่งแปดนะ ก็ขอบคุณมากจริงๆเลย แนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ หน่วยบน หน่วยบนนะ แบ่งปันสามตัวท่านผู้ชม แนวทางที่แล้วก็แบ่งปัน สี่แปดศูนย์ผ่านสี่ ศูนย์สี่สี่ก็ผ่านสี่ แนวทางใหม่นี้ครับผม แบ่งปันศูนย์สี่หกนะ ศูนย์สี่หก ท่านก็แบ่งปันแนวทาง หลักหน่วยบนคู่คี่แบบสามตัว ต่อไปครับผมใบนี้ ซันคนขี้ตั๋วนะท่านก็ แบ่งปันแนวทางวิ่งบนล่างแบบสี่ตัวครับนะ ท่านก็แบ่งปันอดีตที่ผ่านมาก็สรุปผ่านนะท่านผู้ชมนะสี่ตัว สร้างคนขี้ตั๋วนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันที่เก้าสี่ เจ็ดสองนะเก้าสี่เจ็ดสอง เก้าสี่เจ็ดสอง ก็แนวทาง วิ่งบนล่าง ดึงเก้ากับสี่นะ แบ่งปันสี่ตัวดึงสองตัวนะดึงเก้า ดึงเก้ากับดึงสี่นะ แนวทางบนล่าง สั่งคนขี้ตั๋วเจ้าของข้อมูล แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะ ผ่านสอง ผ่านสองผ่านศูนย์นะ ต่อไปท่านผู้ชม ใบนี้ ดับบนหนึ่งตัวนะท่านก็ แบ่งปัน แนวทางดับบนตัวเดียวให้พิจารณาด้วยนะ ท่านก็แบ่งปันดับสี่นะดับสี่ตัวเดียวนะ ก็แนวทางที่ ประผ่านมาก็ดับผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับสี่ ตัวเดียวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆเลยข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ครับนะ ท่านนี้ก็แนวทางสิบบน แนวทางสิบบนตัวเดียวนะ ท่านก็แบ่งปัน อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านศูนย์ผ่านหกผ่าน หกผ่านหกผ่านสี่ผ่านนะ ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันแปดตัวเดียวท่านผู้ชมนะแบ่งปันแปดตัวเดียว ก็ ขอบคุณมากนะท่านผู้ชม ขอบคุณเจ้าของแนวทางนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทางสิบบน อีกหนึ่งแนวทางให้พิจารณา ก็แนวทางที่ผ่านมาท่านผู้ชม สี่ผ่านหกผ่านศูนย์ผ่าน หกผ่านหกผ่านหกผ่านนะ สี่ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ สี่หกแปดท่านผู้ชมนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน สามตัวเป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณมากครับนะข้อมูล ท่านผู้ชมก็ ขอบคุณมากครับนะสำหรับ กำลังเจอกำลังใจ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้แบ่งปันแนวทางดับแต้มร้อยสิบ ดับแต้มหลักร้อยและก็หลักสิบ ท่านผู้ชม ท่านนี้ก็แบ่งปันให้พิจารณาเต็มศูนย์ เต็มสาม เต็มเจ็ดนะ แบ่งปันเต็มศูนย์เต็มสามเต็มเจ็ด ท่านก็แบ่งปันดับสามตัวสามเต้นเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ ท่านนี้ก็เป็นแนวทางดับสิบบน ดับ เหลือเด่นนะดับเหลือเด่น แบ่งปันดับหนึ่ง สอง สี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ก็ดับหลายสูตรนะท่านดับหลายสูตรนะ รวมดับแล้วก็เหลือแค่สามหก ดับแปดตัว เหลือสองตัวท่านผู้ชม ท่านนี้ก็แบ่งปันให้พิจารณา เป็นแนวทางดับเหลือเด่นหลักสิบ ด้วยครับท่าน ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับนะข้อมูลแนวทาง ที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมก็คลิปนี้เราพบกันเจอกันเพียงเท่านี้นะ เราก็เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้า คลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผมนะท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจกำลังเจอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ